ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มกับขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ส่งลาวพัฒนามาให้พ่อแต้มนะครับ ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปดพ่อแต้มกติดธุระนะครับบ่ได้มาสรุปเลขลาว ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นนำกัน นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ ครับขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ เอาจังไดก็มาติดตามกันต่อนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มได้ยินข่าวว่ามื้อนี้วันจันทร์มันเป็นวันแรงงานนะครับ ว่าหวยลาวบ่ออกแม่นบ่ครับ เอฟ ซี พ่อแต้มก็เลยบ่ได้ ได้ลงนะครับ ครับฉะนั้นแล้วมื้อนี้พ่อแต้มก็จะพามาติดตามต่อนะครับเนาะอันสถิติเก่ามัน หวยลาวพัฒนาพ่อแต้มบ่เห็นนะครับเนาะพ่อแต้มบ่ได้เอามาสรุป นะครับจังไดก็ ติดตามกันต่อเลยเนาะครับเนาะกับลาวพัฒนา ครับปู่โคราชนะครับโอปู <laughs> ปูศูนย์เจ็ดนะครับ ครับวันศุกร์ที่ผ่านมาหวยลาวพัฒนาออกสองเจ็ดแปด ศูนย์ห้าสาม ครับส่วนเลขล่างก็ออกแปดศูนย์เนาะครับเนาะ เอาจังไดก็ตามต่อเนาะ เอฟ ซี เนาะพอแต้มสิพามาเบิ่งกับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ แต่ออกวันพุธบ่ครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์วันหยุด วันแรงงานแห่งชาติ ครับ เอาพ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มาหาพ่อแต้มอยู่ นะครับลงเลขลาวเนี่ยว่า พามาเบิ่งเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นวันพุธ วันพุธนี่มันก็ต้องเป็นวันที่สาม เป็นบ่ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวพ่อแต้มขออนุญาตนะครับเด้อ ครับวันพุธนะครับเนาะ พุธที่สาม พฤษภาคม พค หกหก นะครับ ลาวพัฒนา ปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ บน ครับบนวิ่งลูดนะครับ เตรียมเบิ่งกันในโทรศัพท์ <laughs> บนวิ่งลูด เจ็ดตัวเดียวนะครับ ครับจับคู่บนนะครับเนาะ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ หกศูนย์นะครับ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดสอง แปดสอง หกสองนะครับนี่คือ บนนะครับเนาะ ครับกาสิปูมันก็จะเน้นให้ที่ติดเจ็ดนะครับเนาะติดเจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์ ครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ครับ แต่ว่าส่วนตัวที่ปูเพิ่นบ่เน้นให้เฮามักตัวใดเฮาก็เอาเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ลาวพัฒนา ปู่โคราชนะครับ อันนี้ล่างนะครับ ล่างวิ่ง ล่างวิ่งลูดนะครับ ล่างวิ่งลูดศูนย์ตัวเดียว นะครับ ชัดเจนนะครับเนาะ ครับจับคู่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองนะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ครับนี่คือปูศูนย์เจ็ดลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับก็มาเบิ่งตัวเน้นนะครับ ครับปูคนเน้นให้ที่ ติดศูนย์นะครับเนาะสามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ครับ ครับแต่ว่างวดนี้นะครับ เอฟ ซี ปูคนไหนมามีเลขเบิ้ลนะครับกันเบิ้ล นะครับนี่ จำเขียนไว้นะครับเนาะ เจ็ดเจ็ด ครับ หกหก หกหกแล้วก็มีห้าห้านะครับ นี่ครับ ครับเบิ่งไว้เนาะครับเนาะ ครับ เอาส่วนตัวที่ปูเพิ่นบ่ได้เน้นให้ เพราะว่าบนว่าล่างเนาะครับเนาะเฮามักตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอา นะครับว่า ที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ <coughs> ครับนี่ ลาวพัฒนาวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกหกนะครับเนาะแต่ว่าเป็นวันแรงงาน ได้ยินวันลาวพัฒนาบ่ออกครับ เอฟ ซี จะไปออกวันพุธที่สาม นะครับ แต่ว่าก็เอา เบิ่งไว้เนาะครับเนาะ ครับบนวิ่งเจ็ดตัวเดียวนะครับจับคู่เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองแปดสองหกสองนี่คือบนนะครับเนาะ ปูวิ่งเจ็ดตัวเดียวก็สิเน้นที่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับเนาะ ครับบัดนี้ส่วนล่างครับ ล่างวิ่งศูนย์ตัวเดียวนะครับจับคู่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง นะครับเนาะส่วนล่างครับนี่ครับ กันเบิ้ลมาครับ มีเจ็ดเจ็ดหกหกห้าห้านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลของ ปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ ปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมาครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน นะครับงวด กับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มกะมีแค่นี้นะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม